ผักแป้นมะนาวเอาไปข้างหลังหมดเลยใช่ไหม
เออ ไปขนของมาจากบ้านแม่เวียงที่สกลนคร ต้นมะนาว ผักกุ้ยช่ายก็มี ผักกุ้ยช่าย ต้นมะนาว ลูกสองลูกยังอยู่ไหมเนาะ สามลูก ยังอยู่ เดี๋ยวเอาลงไปแล้วจะเอาน้ำให้กินเด้อ
อุ้ย ง่วงนอน
ล้มตอนไหน
มันง่วงนอน มันก็เลยนอน
ล้มแต่เมื่อคืนหรือล้มวันนี้เนาะ
มืดกิ๊บไม่เห็นเหรอ
เหรอ
ถ้าไม่เห็นก็มาจับสัน มาอยู่ไว้จังซี่สัน
เดี๋ยว
โฮเบะซุงบ่นี่ ไปสัน ใส่พ่วงกันบางคนบ่บัดนี้
เอ้า ถ้าเราใส่น็อตขันไว้แล้วเราพ่วงไปออกบ่
เออใส่ก่อนขับขี่ได้ดินาโมนี่ฮะ ออกยังตัวไหนอย่างไหนก็ได้นะ อันนั้นต่อให้มันเป็นพ่วงไปอะไรให้มัน ขับขี่ไปไหนมันได้กว่าตอนนี้นะเห็นไหมมันจอดแรงๆอยู่อย่างนี้นะ มันขับขี่ได้ก่อนที่
กำลังเป็นดอกเลย กล้วยไม้ป่า
โอ้ยังแจ่มอยู่นะ ไฟมันค้างบ่ ไฟไม่กระพริบบ่
ไฟค้างบ่ เด็กกระพริบอยู่เด้
ไม่อันนี้ไง
อ๋อ
มันจะเป็นรุ่นค้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฟืนไฟยังดียังแจ่ม ตึม ตึม
อ่าน แชะแชะซะแล้ว
ไม่ได้ขี่แค่วันอาทิตย์บ่
ไม่ได้ขี่นานแล้ว เขาขี่แต่มอไซค์ เอ เขาขี่แต่คันใหม่ เขาขี่แต่คันใหม่
นี่แหละคนน่ะพักผ่อนบ้างเหรอ